Tenkte du på?
Er det den?
Det er noe Nugatti uti.
Marsipan?
Kan jeg passe meg opp? Ja. Kan jeg spise den? Ja.
Det går bra. มาถึงจุดหมายแล้วค่ะ ในเมืองออสโลเนาะค่ะ ทางนี้ก็จะเงียบเหงานิดนึงค่ะ เฮาก็สิไปตรงถ่ายบัตรประชาชนค่ะ คันแม่นภาษานอร์สเขาเอิ้นตำรวจเนาะค่ะ สถานีตำรวจ เพชรก็ โอ้ คิดว่ามาถูกอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง มาเฮ็ดหยังคะ มาถ่ายบัตรพาสปอร์ตเนาะค่ะ จากนั้นเราก็ถึงจุดหมายปลาย ก่อนลงรถไฟแม่นบ่ล่ะคะ เขาก็จะเตือนว่าถิ่นนี้เป็นถิ่นอันตราย หมายเขาทางผิดว่า ดังนั้นให้พวกคุณจงระวังดีๆ เขาว่า เป็นว่าเป็นเขาทางผิด ที่จริงต้องเข้าทางนั้นเด้อค่ะ ย่างอ้อมเล่นอยู่แถวนี้ล่ะเนาะ เงียบเหงาค่ะ 8 โมงเช้าอยู่เลย ยังมืดอยู่เนาะ มืดตื้อๆ คิดว่าเข้าถูกทางแล้วนะคะพี่น้องคะ เขาก่อสร้างอยู่นี่ค่ะ เวลานัด Hvor er det? What the heck? Hvordan man kan man gå inn der? เอาวนไปวนมาบาดนี้ เขาปิดทางค่ะ หาทางออกบ่ได้ บ่แม่นเพชรคนเดียวเด้อค่ะหลงทาง อ๋อ เขาเรียกว่าแท็กซี่ เขียนคำว่าแท็กซี่เนาะ มันก็ยากนิดนึง ทางเขาปกติทางอะ นั่งรอคิววนไปกับพี่น้อง มาเร็วเกินไป เขาบ่ลัดคิวให้ค่ะ ภารกิจก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ใจจะขาดเกือบแม่นหลับค่ะ รอคิว ตะกี้นี่มา 8:20 เนาะค่ะ ยังมืด ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 9 โมงนิดๆ ก็ได้เวลาเดินทางค่ะ จะต้องฟ้าวไปเฮ็ดงานเลยบ่ได้แวะร้านซื้อของร้านแขกเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศในเมืองเราก็จะบ่มีหิมะหลายค่ะ เพราะว่าพื้นที่โดยทั่วไปจะวางเส้นความร้อนค่ะ พอหิมะตกมามันก็จะละลายเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยบ่ให้เห็นมีหิมะปานใดค่ะในเมือง บ่คืออยู่นอกเมืองค่ะ รู้สึกว่ามื้อนี้ท้องฟ้าสวยงาม บ่แน่พระอาทิตย์อาจจะขึ้นก็ได้ค่ะ เบิ่งสีแดงทางพู้นนะคะเป็นสาย ก็อยากให้ขึ้นเหลือเกินพระอาทิตย์ ฉันอยากเจอพระอาทิตย์ เฮ็ดงานวันจันทร์อาการมันก็สิเป็นจั่งซี้ค่ะ หงอยๆเหงาๆ ตื่นขึ้นมารู้บ่ค่ะเพชรตื่นเท่าใดเกือบตี 5ตื่นมาได้จั่งใด โอ้พระเจ้าช่วยไม่อยากเชื่อเลย ชีวิตไม่ดีไม่ดี นอนก็บ่พอค่ะ นอนประมาณ 4 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะเนาะ ดังนั้นทำงานต่อไปอีกจนฮอด 5 โมงแลง สิเฮ็ดจั่งใดว่าสิอยู่ได้โดนบ่ค่ะ ขนาดว่านั่งรอคิวว่างหั้นรู้อยู่บ่ค่ะ เกิดหยังขึ้นเพชรเกือบแม่นหลับค่ะ ไปเฮ็ดงานกับเด็กน้อย ดังนั้น คงจะต้องใช้วิธีอะไรเยอะแยะมากมายเพื่อบ่ให้เจ้าของหลับ ทางรถบัสค่ะ รถบัส รถบัสที่ไม่ใช้น้ำมัน จะใช้อาหาร สิใช้เศษอาหารค่ะเฮ็ดเป็นก๊าซเพื่อที่รถบัสใช้ขับ มาดูรอบเมืองนะคะ แถวนี้ถิ่นแขกค่ะ ดังนั้นกลิ่นอายก็จะเป็นอาหารแขกเสียส่วนใหญ่เนาะค่ะ กลิ่นหอมชวนชื่นพู้นนะ กลิ่นอายของแขก กลิ่นเครื่องเทศอาหารแขกค่ะ ก็จะคลุ้งไปทั่วค่ะ บ่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าคนอาศัยเนาะค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนแขกจะ พวกอพยพจะพักอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ เป็นถิ่นอันตรายนะ สามีเพชรสั่งห้ามเด้อ ห้ามมาแถวนี้ ห้ามมานั่งร้านแถวนี้ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดได้ค่ะ นั่งคือเก่าล่ะ เพื่อนๆคนไทยพานั่งเนาะค่ะเนาะ เราก็สิถิ้มหมู่ถิ้มพวกได้จั่งใดค่ะ ย่างเส้นแดงค่ะ ต้องระวัง เอาเขาต่อคิวอะไรล่ะคะ มาเบิ่งว่าเขาต่อคิวเฮ็ดอิหยังกันเนาะค่ะ อ๋อ เขาต่อคิวตรวจโควิดค่ะ คิวยาวรับทราบ นี่คือจุดตรวจโควิดเนาะค่ะเนาะ ดังนั้น ต่อคิวปื้อแบบยาวเลยค่ะ เพชรก็สิไปขึ้นสถานีรถไฟก่อนไปนะคะ เราก็จะจัดการติดค่ะ ติดผ้าเขาเอิ้นว่าผ้าหน้ากากเนาะค่ะ ขออนุญาตติดหน้ากากนะคะ บรรยากาศสถานีรถไฟเงียบเหงาค่ะ ร้านขายของก็จะเป็นร้านต่างชาติ โอ้ เขาให้เช่า เขาให้เช่า ร้านเสื้อผ้าแขก ร้านเสื้อ ร้านอาหาร โอ้ อยากกินไก่ทอดคล้ายๆ KFC ค่ะ แต่ว่าร้านเขาบ่เปิด หรือว่าร้านเขาปิดให้บริการก็บ่ฮู้เนาะค่ะ ก็เป็นเพชรจะไปซื้อกาแฟร้านนี่ แต่ไม่ใช่ที่นี่ มาถูกบ่คะ ทางบนเป็นทางไปทางในเมืองเนาะค่ะ อีกทางนี่กลับทางบ้านเพชร เพชรจะใส่รถอีกเบอร์หนึ่ง วังมา มาเบอร์ 3 ตอนนี้จะไป วังมา มาเบอร์ 4 ตอนนี้เราจะไปเบอร์ 3 เพื่อไปลงที่ทำงานเพชรเนาะค่ะ เราจะมาดูว่ารอกี่นาที รอเบอร์ แสดงว่าเพิ่งไปค่ะ รออีก รถไฟใต้ดิน เดี๋ยวก็มาแล้วค่ะ ผู้คนเงียบเหงาแฮงขนาดเลย มาแล้ว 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 เบิ่ง เห็นตาบ่ เห็นตาบ่ รถไฟกำลังมา
Sikkert ingen mennesker der nå, eller?
กลับมาฮอดที่ทำงานค่ะก็เจอถึมๆนี่คือของขวัญค่ะ ของขวัญจากผู้ปกครองเนาะค่ะให้เพชรมา เป็นช็อกโกแลตก้อนโต ช็อกโกแลตก้อนโตแล้วก็ตามด้วยนะคะ ตามด้วยหยังฮู้บ่คะ ชาค่ะ เพราะว่าเพชรมักดื่มชาอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเพชรก็สิจัดการนะคะชงชาดื่มเพื่อเติมพลังต่อไปในการทำงานค่ะ เป็นวันเริ่มต้นที่ดีค่ะ มื้อนี้มีเด็กน้อยแค่8คนค่ะ เพราะหยังรู้บ่คะเพราะว่าหลายๆคนก็เริ่มหยุดกันแล้วค่ะ วันสุดท้ายค่ะ คือวันพฤหัสเพชรก็เฮ็ดงานคนเดียวกับเด็กน้อย3คนค่ะ เพื่อนร่วมงานทุกคนก็หยุดค่ะ นี่คือชาค่ะ กะคริสต์มาสทีเนาะค่ะเนาะ เพชรก็ดื่มได้ทุกอย่างค่ะ แต่ว่าอย่างตรงนี้นี่บ่มักค่ะ แต่ก็ต้องดื่มค่ะ เพราะหยังรู้บ่คะ ประหยัดเงินมีหยังดื่มก็เติมดื่มค่ะ เพชรจะลอง Holiday เนาะค่ะ Holiday กับนี่เด้อ ตรงนี้จะเฮ็ด ตัวนี้ของเพชรจะดื่ม ตัวนี้จะให้หมู่ค่ะ นี่คือชาค่ะ ชา อันหนึ่งก็ของเพชรเนาะค่ะ อันหนึ่งก็เป็นของเพื่อนร่วมงานค่ะ
Emilie, er det rosa te?
โอ้ Det lukter godt, kirsebær.
Det lukta kjempegodt.
Kan jeg se?
Den var skikkelig god, Per.
Kan jeg få se?
Det lukta kjempegodt.
Se på min da.
Det er te vi har fått fra foreldrene på Lime.
Lukter litt rart. สีคือเหี่ยวนะคะ
Er rosa te?
Ja, det gjør det.
Det er ikke så.
Det er te.
Orange ซ่าซ่า มีคนส่งช็อกโกแลตนะคะ เอมิเลีย Snille jente ทำทำทำ Der vi må spise opp. Vi må ta fire. Ikke sant?
Fire?
Ja, 1, 2, 3, 4, fordi det er nøtte. Kom igjen.
Ja, men liker ikke sånn.
Ikke jeg heller.
Det er mørk sjokolade med marsipan.
Kast nøtte.
Du må spise sånn her.
Er det best?
Det er med Nugatti inni.
Marsipan. Kan jeg kaste opp? Og kan jeg spytte ut?
Ja.
Ja. Det går bra. เปลี่ยนอีกแบบค่ะเบิ่งแหน่เอมิเลียบอกว่าตัวนี้แซ่บเพิ่นว่า ดังนั้นข้อยก็สิกินตัวนี้เด้อค่ะ บู
Den er veldig god på.
Ja, det er veldig god. Enig, jeg liker det.
Den var nydelig. Men det var ikke flere igjen av den. Eller det er én ting, men det er mørk sjokolade.
Mørk sjokolade.
Det liker Steinar.
Ikke jeg heller, da.
Han skal få mørk sjokolade.
Ja.
Husk å
ทำงานค่ะ บรรยากาศก็คือเกิดหยังขึ้นแม่นบ่ค่ะ ก็คืออยู่นี่มีแต่น้ำแข็งค่ะ แสงแดดก็จริงแต่ว่าน้ำแข็งหลายหลาย ดังนั้นเด็กน้อยแล่นก็ต้องระวัง ถ้ามีหิมะนี่ก็ดีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเด็กน้อยก็สามารถเมินได้ทางพุ้นค่ะ แต่ว่ามันก็บ่ดีเท่ามีหิมะค่ะ อย่างโรงเรียนอนุบาลตึกโน้นเนาะค่ะ ปิดทั้งโรงเรียนพอค่ะ เพราะว่าครูป่วยหลาย Hei, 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 hei. Ikke gjør det. ครูป่วยหลายของพอห้องโรงเรียนเพชรก็ปิดอยู่ห้องหนึ่งค่ะ เพราะว่ามีครูติดโรคเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็คือหงอยเหงาค่ะ เพราะว่าหลายๆ คนหยุดก่อนเวลาค่ะ หยุดโรงเรียนก่อนเวลา เพราะว่าวันคริสต์มาสเนาะค่ะ บางคนเขาก็พาลูกพาเต้าเดินทางไกลไปต่างประเทศโน่นนี่นั่นค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศในการทำงานของเพชรมื้อนี้ แสงแดดก็มี นักเรียนแปดคน ครู มีครูจักคนเนาะค่ะ มีครูตั้งหลายคน ได้ครูประมาณสามคนค่ะ เฮ็ดงานแบบสบายๆ ค่ะ
Sånn.
Kom igjen da. Hakke med.
Jeg kan ikke se. Jeg kan ikke, da kan ikke jeg se.
ทุบเข้าไปแล้วพากันกินเด้อสู ทุบน้ำแข็งค่ะ ทุบน้ำแข็ง Skal vi fiske?
Ja. Ja, men først skal jeg knuse alt.
Husk, ikke spise is.
Ikke
Jeg kan få mark i rumpa.
Ja, og vondt.
บอกเด็กน้อยอย่ากินนะ มันสิติดคอ แม่นเด้อค่ะ ย้านขี้กระตือกอยู่แน่น่ะ
Tunga.
Ja.
Til tunga faller ned.
Ja, kom igjen da. ทุบน้ำแข็ง ทุบน้ำแข็ง
Gikk du litt bak?
แกะของขวัญค่ะ จากเด็กน้อยนักเรียนเนาะค่ะ ได้ดอกไม้ค่ะ ได้ดอกไม้ ได้ตั้งแต่วันศุกร์ เพิ่งเอามาบ้านค่ะ ของขวัญวันคริสต์มาส เบ้ย เฮ็ดพันอีกต่างหาก พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้ย น่าฮัก เบิ่งเบิ่ง เป็นดอกคริสต์มาสค่ะ โอ้โห ว่าเพชรแพ้หรือเปล่า น่ารัก แกะเลยนะคะ รอวันคริสต์มาสไม่ได้ โอ้ ฮ่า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  งามบ่คะ งามบ่ เลิกงานมาหิว จัดการกินข้าวค่ะพี่น้องค่ะ นึ่งปลาของเก่าล่ะค่ะ กินสามมื้อบ่ทันหมด ปลาทับทิม
Hallo, hei.
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ำแจ่วแปะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศแต่ละมื้อของเพชรค่ะ มื้อนี้กะไปทำธุระในเมืองก่อนที่จะไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดงานมาแล้ว เฮาก็ได้กินข้าวแล้วก็พักผ่อน หลังจากที่งานบ้านงานเรือนเรียบร้อยนั่นล่ะค่ะ มื้อนี้ก็ได้ของขวัญจากผู้ปกครองหลายชิ้นคือกันค่ะ แต่ว่าบ่ได้รีวิว เดี๋ยววันหลังเพชรสิรีวิวให้เนาะค่ะนะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ล่ะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ หวังว่าบรรยากาศหรือว่าคลิปนี้สิเป็นประสบการณ์หรือว่าให้ความรู้เพื่อนๆ บ่มากก็น้อยเนาะค่ะ ว่าเวลามาเยือนอยู่นอร์เวย์ถิ่นใดควรระวัง ถิ่นใดน่าท่องเที่ยว เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสมหวัง สวัสดีค่ะ